สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูก้อยอีกแล้วนะคะ ในวันพุธที่สี่ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆแปลงร่างเลขสิบกันนะคะ เอ๊ะ เด็กๆอยากทำกันไหมเอ่ย อ่า ถ้าเด็กๆอยากทำเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆคะ เลขสิบของเรามีเลขหนึ่งกับศูนย์ เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ อ่า เด็กๆคิดว่าเลขสิบของคุณครูจะแปลงร่างเป็นอะไรเอ่ย อ่า ก่อนอื่นอุปกรณ์ของเราก็จะมี สีเทียน มีดินสอ แล้วก็มีปากกาที่คุณครูเขียนไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เลขสิบมีเลขหนึ่งกับศูนย์ วันนี้คุณครูจะแปลงร่างเป็นอะไรเอ่ย เรามาทายกัน อ่า เด็กๆเห็นเลขหนึ่งไหมคะ เลขหนึ่งคุณครูจะทำเป็น อ่า ลำต้น แล้วก็ต่อขึ้นมาเป็น เป็นอะไรนะ แท้แด อ่า เด็กๆคะ เลขสิบของคุณครูเริ่มแปลงร่างแล้ว เป็นต้นไม้ อ่า ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้น ต้นอะไรนะ คุณครูจะให้เป็นส้มดีกว่า เลขสิบก็จะมีส้มสิบผล ผลที่หนึ่ง ผลที่สอง ผลที่สาม ผลที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ครบสิบไหมเอ่ย เรามานับ ลองนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เย้ ครบสิบแล้ว อ่า เลขสิบมีเลขอะไรบ้างคะ มีเลขหนึ่งกับเลขศูนย์ อ่ะ ต่อไปคุณครูจะระบายสีส้ม อ่า ส้มของคุณครูก็ต้องเป็นสีส้ม คุณจะสีส้มมาระบาย ผลส้มทั้งสิบผลเลยอ่า เมื่อระบายผลส้มเสร็จแล้วต่อไปจะเป็นระบายใบไม้ ใบไม้มีสีเขียว อ่า คุณครูจะระบายเลยนะคะ ระบายใบมันเป็นสีเขียว อ่า คุณครูลืม คุณครูลืมทำใบไม้ตรงนี้ อ่า อ่า ต่อไปเราก็เหลือ ลำต้น ลำต้นเป็นสีน้ำตาล อ่า ตรงนี้จะเข้มกว่า ตรงนี้จะเข้มกว่าเพื่อนนะคะ อืม คุณครูจะเอาปากกามาลงให้มันเข้มๆ จะได้รู้ว่าเลขสิบของเราแปลงร่างเป็นต้นไม้ อ่า ต้นไม้ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆแปลงร่างเลขสิบเป็นต้นอะไร เด็กๆอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูนะคะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปแปลงร่างเลขสิบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย